ผมพานุอรุณพาม บ้านอยู่ปะถิว จังหวัดชุมพรครับ โองโองชื่อโอง อยู่วงการรถไถตั้งแต่รุ่นพ่อเกิดมาเห็นรถไถแล้ว
ใครจัดงานอะไร
พูด พูดถึงพ่อแล้วน้ำตาจะไหล อาชีพพ่อ
ตามพ่อ
ตามพ่อ
ตามพ่อไปเรื่อย
เดินลอยตามพ่อ ทำมาเยอะแล้วไม่รวยเท่ารถไถ โอ้นั่งหัวโคกหลังคาบนปีหมด หลับมั่งอะไรมั่งอะโป๊ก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 
ๆรับบนรถนะนะ
เออ เมื่อก่อนมันมีจอห์นเดียมจะมีที่คาดหลังด้วย บางโขนมันนะ
อ๋อ
มีการตกอะ
อ๋อเอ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 อ
โอ้พอเบรกกระโป๊กทีหนึ่งพอออกตัวกระโป๊กทีหนึ่ง เจ็ดแปดขวบสิบขวบประมาณเนี้ยอย่าบอกได้ไหม สี่สิบสี่เจ็ด
โอเค
ครับตั้งแต่เป็นตั้งแต่เจ็ดแปดขวบนะผมอะ
ขับรถไถตั้งแต่ไปขวบตอนนั้นคลัตช์ไม่แข็งเหรอ
ดึงบางโขนเลยดึงบางโขนปั๊บโดดปั๊บปลดเกียร์ปั๊บเบรกเบรกปั๊บ ต้องไหวเลยฝีมือ
อ๋อ
ไม่เห็นบางโขนนะบางโขนบังไม่เห็นไม่เห็นหัวคนนะ
อ่า
พอไถ่ไถ่ลงร่องไงไม่คนข้างงุนหมาเห็นนะ ข้างซ้ายอ่ะเขาจะมามันมันจะเอียงไหมรถอ่ะ ไม่เห็นหัวคนไหม มันบังมิดอะตัวเล็กอะ แต่มันแรงดี
แรงดีมีอะไรอีกไหม
ก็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 มันแอมเย็น
แอม <laughs>
บอยแนะนำมาบอยบอกว่ามันตอบโจทย์ เข้าส่วนปั๊มเข้าอะไรแบบนี้มัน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 ไม่เกะกะ มันพอดีใช้
สอง
ร้านวิสุทธ์เขาถนัดงานส่วนปั๊มด้วย ก็เนี่ยในส่วนปั๊มนี่แหละ ตัดหญ้าตัดทางปาล์มตีทางปาล์ม นะประมาณนี้แหละแล้วก็มีงานไถงาน ไถที่มั่งดันดินมั่งแบบนั้นแหละ แต่คันเล็กมันตีตี ไม่ไหวสู้ไม่ไหวซ่อมที่ตัดหญ้าไม่ไหวแล้ว เมื่อก่อนเคยเล่นอยู่ยี่ห้ออื่นๆน่ะ ซ่อมทั้งที่ตัดหญ้าทั้งเกียร์เกลือผังหมดรถเล็ก มันร้อนนะแล้วมันขันนะ ถ้าไม่มีแอร์มันขันมันร้อนมันมีแอร์สบายทำงานได้ทั้งวันแหละ สิบชั่วโมงก็ไม่เหนื่อย นี่มาได้สิบชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย
แอร์
เหมือนเราซื้อสุขภาพของเรากลับเพิ่มอีกแสนสองแสนไม่แพงหรอก ก็ถูกใจมากเลย
รู้สึกชิน
ถูกใจ
ชินมือแล้ว
ชินเข้ามือแล้วขับง่าย ขับไม่ยากขนาดนี้ตัวตัวนี้มันไม่ใช่เกียร์ power reverser เกียร์ธรรมดาขับง่ายเก้าคูณสามเข้า เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถอะปุ๊บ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  ไวโอ้ทีแรกดูเขายาก
ตอนนี้
สบาย
ตอนนี้เขาสบาย
พอ bye bye เลย ทีแรกต้องกลัวกลัวต้องจอดรถมั่งอะไรมั่งทีหลังหลังพอขับขับเฮ้ยไปได้นี่ว่าทำได้นี่ว่า สนุกเลยทีเนี้ยไม่เหนื่อยเลย ได้หมดทุกอย่าง คุยง่าย บริการดีผมไม่ได้โกหกนะไม่ได้โม้เข้าไปดูทีแรกผมเข้าไปดูในในใน ยูทูบ อะ ผมว่าไอ้คนนี้หน้ามันคุ้นๆเว้ยมันก็เห็นเมื่อเมื่ออะไรซื้ออะไรที่ร้านวิสูตรอะ ดูไปดูมาอ๋อ ลูกป่าเอง คนที่ว่า คิดจะซื้อรถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถเนี่ย ไม่มีดูตัวอย่างที่ไหนก็มาดูที่ที่ชุมพรได้นะครับที่ผมเนี่ย มาลองขับดูได้อะไรได้ไม่คิดค่าขับหรอกใช้ดีซื้อที่บอยแท็กอะไรวะ
Tractor BOYz
Tractor BOYz บริษัทไทยไทยแท็กเตอร์เข้าไปดูใน
สามร้อยยอด
YouTube ได้เจอตัวจริงแน่นอนอยู่สามร้อยยอดบริษัทอะอนาคตข้างหน้าแกก็อาจจะมาเปิดสุราษฎร์แหละเห็นว่า ปีนี้ขายรถได้หลายคันแล้วรวย จอห์นเดียร์รถคู่ชีวิต กู้สถานการณ์ด้วย <laughs> กู้ชีวิตคู่ชีวิต